สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ 10 นาทีคดีดังกับราชินีสิงห์สุวรรณค่ะ กลับมาพบเจอกันนะคะทาง RMUTP LIVE ซึ่งเราผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ รายการ 10 นาทีคดีดังนะคะ เช่นเคยเป็นรายการที่รวบรวมคดีดังๆทั่วทุกมุมโลกเลยค่ะ มาฝากให้แฟนๆได้ติดตามรับฟังกัน คุณผู้ฟังคะถ้าขึ้นชื่อว่าจะเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา แน่นอนว่าในสังคมการเมืองนั้นมันมีการแข่งขัน มันมีการลอบกัดกันเกิดขึ้น ซึ่งอันเนี้ยเราเองก็พูดได้เต็มปากเต็มคำว่าในตำแหน่งนี้เนี่ยมันแฝงมาด้วยอันตราย วันนี้นะคะฝนจะพาทุกท่านย้อนเหตุการณ์การลอบสังหารประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา เริ่มต้นกันที่ประธานาธิบดีคนที่ 16 อย่างเอบราฮัมลินคอล์น เอบราฮัมลินคอล์นนั้นคือประธานาธิบดีคนแรกของสหรัฐอเมริกาที่ถูกลอบสังหารเมื่อวันที่ 14 เมษายน ปี 1865 โดยจอห์น วิลบูส ขณะที่ผู้นำคนที่ 16 และแมรี่ทอดลินคอล์นซึ่งเธอคือภริยาในขณะนั้นนะคะกำลังร่วมชมละครเวทีอยู่ณโรงละครฟอร์ดในกรุงวอชิงตัน ในขณะที่โดนลอบสังหารนะคะลินคอล์นในขณะนั้นถูกนำตัวไปที่บ้านพักซึ่งอยู่ตรงข้ามกับโรงละครเพื่อรับการรักษาหลังจากที่เขานั้นถูกยิงทางด้านหลังศีรษะสุดท้ายแล้วค่ะเขาเสียชีวิตในเช้าวันต่อมาในส่วนของเหตุแรงจูงใจของการลอบสังหารในครั้งนั้นนะคะเชื่อกันว่าเป็นเพราะจุดยืนของลินคอล์นนั้นที่เขาไปสนับสนุนสิทธิของคนดำในประเทศในช่วงสงครามกลางเมืองสหรัฐหรือ 2 ปีก่อนที่จะเกิดการลอบสังหารนี้ลินคอล์นนั้นออกมาประกาศเลิกทาสเพื่อให้อิสรภาพแก่ทาสทุกคนหลังจากการถึงแก่อสัญกรรมของลินคอล์นนะคะผู้ที่ก้าวขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีคนต่อไปก็คืออดีตรองประธานาธิบดีแอนดรูว์จอห์นสันสำหรับบูธมือปืนที่ลอบสังหารลินคอล์นนั้นเขาถูกยิงเสียชีวิตในวันที่ 26 เมษายน ปี 1865 หลังจากมีผู้ที่ไปพบว่าเขานั้นซ่อนตัวอยู่ในโรงนาใกล้ๆณเมืองโบลิงกรีนรัฐวอร์จิเนียไปต่อกันที่ประธานาธิบดีคนที่2ค่ะคือประธานาธิบดีคนที่ 20 เจมส์กาฟิลด์ย้อนกลับไปนะวันที่ 2 กรกฎาคมปี 1881 ประธานาธิบดีเจมส์เอกาฟิลด์ในขณะนั้นเขากำลังเดินผ่านห้องรับรองของสถานีรถไฟในกรุงวอชิงตันขณะที่ชาญกิโตทนายความวัย 39 ปีของเขานั้นยืนอยู่ใกล้ๆทางออกจู่ๆก็มีปืนนะคะยิงใส่ตัวเขาเข้าไป 2 นัดด้วยกันเจมส์กาฟิลด์นั้นเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐคนที่2นะคะที่ถูกลอบสังหารโดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพียง 6 เดือนหลังจากที่กาฟิลนั้นรับตำแหน่งได้เพียงแค่ 6 เดือนเท่านั้นขณะที่เขานั้นกำลังเดินผ่านสถานีรถไฟในกรุงวอชิงตันเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคมปี 1881 เพื่อไปขึ้นรถไฟไปภูมิภาคนิวอิงแลนด์ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศก่อนที่จะถูกยิงเสียชีวิตโดยชานกิโต ประธานาธิบดีกาฟิลนอนเจ็บจากแผลที่ถูกยิงที่ทำเนียบขาวเป็นระยะเวลาหลายสัปดาห์ก่อนจะสิ้นลมหายใจในเดือนกันยายนและรองประธานาธิบดีเชสเตอร์อาร์เธอร์ก็ขึ้นรับตำแหน่งผู้นำรัฐบาลต่อส่วนกิโตมือปืนผู้ก่อเหตุนั้นถูกตัดสินว่ามีความผิดและถูกให้ประหารชีวิตในเดือนมิถุนายนปี 1882 ไปต่อกันที่วิลเลียมแมคคินลีซึ่งเขานั้นคือประธานาธิบดีคนที่ 25 ประธานาธิบดีวิลเลียมแมคคินลีถูกลอบยิงหลังขึ้นกล่าวปราศรัยณเมืองบัฟฟาโลรัฐนิวยอร์กเมื่อวันที่ 6 กันยายนปี 1901 ในขณะนั้นเมื่อเขาปราศัยเสร็จก็เดินลงจากเวทีพร้อมกับผู้ที่สนับสนุนและในขณะที่เขานั้นกำลังจับมือผู้คนอยู่นั่นเองมีมือปืนยิงเข้าที่อกเขา2นัดในระยะประชิดขณะที่แพทย์คาดว่าแมคคินลีน่าจะฟื้นตัวได้ดีแต่แล้วเขาก็เกิดอาการเนื้อตายรอบๆแผลที่ถูกยิงและประธานาธิบดีคนที่ 25 ของสหรัฐอเมริกาก็เสียชีวิตลงในวันที่ 14 กันยายนปี 1901 หรือ 6 เดือนหลังจากที่เขารับตำแหน่งสมัยที่ 2 ซึ่งผู้ที่ขึ้นมารับตำแหน่งผู้นำต่อในขณะนั้นก็คือรองประธานาธิบดีทีออดอร์โรสเวลล์หลังจากนั้นค่ะผู้ที่ออกมายอมรับสารภาพว่าเป็นมือผู้ลอบสังหารก็คือลีออนเอฟโซกอสซึ่งเขาคือชาวเมืองดีทรอยต์วัย 28 ปีเขาถูกตัดสินว่ามีความผิดและถูกลงโทษประหารชีวิตด้วยเก้าอี้ไฟฟ้าในวันที่ 29 ตุลาคมปี 1901 อีกหนึ่งคนค่ะก็คือแฟรงคลิน ดีโรสเวลล์เขาคือประธานาธิบดีคนที่ 32 ย้อนกลับไปในเดือนกุมภาพันธ์ปี 1933 ในวันนั้นมีเสียงปืนดังขึ้นหลังจากที่แฟรงกินโรสเวลล์ซึ่งยังเป็นว่าที่ประธานาธิบดีอยู่เลยค่ะเขาเพิ่งขึ้นกล่าวปราศัยบนหลังรถในนครไมอามี่รัฐฟลอริดาในเหตุการณ์ครั้งนั้นค่ะโรสเวลล์ไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆแต่มีผู้เสียชีวิต1คนนั่นก็คือนายกเทศมนตรีนครชิคาโกอันทอนเชอร์มัสส่วนมือปืนผู้ก่อเหตุนะคะนั่นก็คือจูเซปเป้ซันกาล่าเขานั้นถูกตัดสินว่ามีความผิดและก็ถูกลงโทษประหารชีวิตในเวลาต่อมาอีกหนึ่งคนนะคะก็คือแฮร์รี่เอส ทรูแมนเขาคือประธานาธิบดีคนที่ 33 การลอบสังหารผู้นำสหรัฐครั้งต่อมาเกิดขึ้นกับประธานาธิบดีแฮร์รี่ ทรูแมนซึ่งเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนปี 1950 เหตุการณ์ครั้งนั้นเกิดขึ้นขณะที่ทรูแมนพำนักอยู่ในแบร์เฮาส์ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับทำเนียบขาวและมือปืน2คนก็บุกเข้ามาก่อเหตุ อย่างไรก็ดีค่ะ ประธานาธิบดีคนที่ 33 ของสหรัฐไม่ได้รับบาดเจ็บ แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจประจำทำเนียบขาว1นาย และมือปืนอีก1คนเสียชีวิตจากการยิงต่อสู้กัน ขณะที่เจ้าหน้าที่ประจำทำเนียบขาวอีก2นายได้รับบาดเจ็บ มือปืนอีกคน ซึ่งก็คือออสการ์ คัลลาโซ ถูกจับกุมและลงโทษประหารชีวิต แต่ประธานาธิบดีทรูแมนประกาศลดโทษให้ในปี 1952 เหลือเพียงจำคุกตลอดชีวิตก่อนที่ประธานาธิบดีจิมมี่ คาร์เตอร์จะประกาศอภัยโทษให้ และคัลลาโซก็ได้รับการปล่อยตัวเป็นอิสระจากเรือนจำในปี 1976คุณผู้ฟังคะในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกายังมีท่านประธานาธิบดีรวมไปถึงคดีเดตอีกหลายคนเลยค่ะที่ถูกลอบสังหารแต่เนื่องด้วยจากวันนี้นะคะหมดเวลาของรายการ10นาทีคดีดังแล้วค่ะก่อนจากกันไปนะคะฝากทุกท่านกดติดตามกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานผู้ผลิตด้วยนะคะรวมไปถึงทุกท่านสามารถติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครของเราผ่านช่องทางอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook อย่าง RMUTP FB หรือทางเว็บไซต์ rmutp.ac.th นะคะวันนี้หมดเวลาของฝนแล้วค่ะกลับมาพบกันได้ใหม่ใน episode หน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ